นะฮะนั้นก็ มหาลัยก็เลือกใช้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์คงจะเคยได้ยินก็คือของ Thailand Cyber University Project นะครับหรือ Thai Cyber U อันนี้เป็น เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยนะครับ คือถ้าท่านใดประสงค์จะเข้าระดับประเทศเลย คือจะทำวิชาตัวเองนะครับ แล้วก็สอนในระดับประเทศนะครับ อาจารย์ก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์กับ Thai Cyber U ได้ ก็จะเป็น แอล เอ็ม เอส อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น แอล เอ็ม เอส ตัวหนึ่ง แต่นี้เป็นตัวที่พัฒนาเอง ปัญหาของเขาก็เหมือนกับ Learn Square นะครับ นั่นก็คือว่าไม่ไม่มีคนสนับสนุนต่อ คือจะหาคนเขียนโปรแกรมช่วยเนี่ยมันยาก เนื่องจากพวกนี้เป็นโปรแกรมปิด นะคะคือจ้างเขียนด้วย เอ เอส พี ฉะนั้นคนที่จะมาเขียนต่อก็ต้องทำไมครับ ก็ต้องเป็น เอ เอส พี แล้ว เอ เอส พี มันก็เป็นโปรแกรมที่จะต้องทำไมฮะมี license ก็ทำให้คนพัฒนาเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ ถ้าอาจารย์อยากจะเปิดคอร์สนะครับที่สอนทั่วประเทศในลักษณะที่เป็น ที่เป็นเปิดฟรีนะครับหรือทำโครงการทำวิจัยเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกับ Thai Cyber U ได้นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์ใช้ Moodle ของอาจารย์สอนทั่วประเทศก็ได้นะครับ ก็คือบอกเข้าไปว่าที่ที่อาจารย์สอนอยู่ไหน คนก็สามารถใช้ได้จากทั่วประเทศเช่นกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งวันที่ สิบสาม สิบสี่ อาจารย์จะได้อบรมตัวนี้จะเรียกว่า ซี เอ็ม เอส นะครับ Content Management System ต้องเข้าใจนะครับว่า Content Management นี่เป็นเรื่องการจัดการเนื้อหาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องการจัดการเรียนการสอน นะฮะฉะนั้นจะต่างกัน โปรแกรมที่อาจารย์อบรมอย่าง Joomla เนี่ยก็จะเน้นที่จะให้อาจารย์สร้างเว็บไซต์ส่วนตัวเป็นหลักนะครับ จะไม่ได้เน้นที่ที่จะต้องมาทำเป็นการเรียนการสอนนักนะครับดังนั้นท่านที่อบรมก็ต้องทำเข้าใจว่าเอามาเพื่อสร้างเว็บไซต์ให้กับหน่วยงานนะครับ เพื่อเผยแพร่ผลงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ อาจารย์ก็จะเจอตัวนี้นะครับ Joomla เป็น ซี เอ็ม เอส นะครับนั้นโปรแกรมมันเยอะนะครับ อาจารย์ต้องแยกความต่าง แล้วก็ทำความเข้าใจว่าอาจารย์จะใช้ประโยชน์กับตัวไหนนะครับ ส่วนตัวที่เพื่อใช้การเรียนการสอนของเราเนี่ยมันจะเป็น Moodle นะครับ ตัว ซี เอ็ม เอส เนี่ยจะเป็นเรื่องของการควบคุมด้วยตัวอาจารย์คนเดียวนะครับ นะฮะแต่ว่าตัว แอล เอ็ม เอส อย่าง Moodle เนี่ย คณะวางระบบไว้ให้ทั้งระบบนะครับ จัดไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยพื้นที่นี่ไม่อั้นเลยนะครับ อาจารย์จะใส่อะไรเข้าไปเต็มที่เลย เพราะเราไม่เคยเห็นอาจารย์ใส่อะไรเยอะเลยนะครับ นะฮะ มีคนชอบถามอยู่เรื่อยเลยให้พื้นที่เท่าไหร่สิบกิกร้อยกิกอาจารย์บอกข้อมูลเยอะ แต่พออาจารย์ทำไปจริงๆนะฮะร้อยเมกยังไม่ถึงเลยนะครับ แต่ละท่านนะครับสิบเมกก็บางคนก็โอเคแล้วเหนื่อยแล้วนะครับ ข้อดีของระบบ แอล เอ็ม เอส ก็คือว่าเป็นเป็นระบบที่บริหารจัดการโดยองค์กรนะครับ ก็คือคณะรับผิดชอบให้อาจารย์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอาจารย์ท่านใดประสงค์จะขึ้นชั้นนะครับ advance ไปเป็นมืออาชีพคือสร้างรายวิชาขายเนี่ยมันก็จะต้องมีการออกแบบระบบนะครับ มีการทำ สกอร์อะไรขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นในในสองวันนี้จะจะไม่ยุ่งยากนักนะครับ จะเน้นที่ให้อาจารย์ได้สร้างหรือดูแลด้วยตัวเอง อ่าพวกนี้อาจารย์เคยใช้กันมาบ้างไหมครับอาจารย์ ฮะ ท่านใดเคยอบรม เอช ที เอ็ม แอล มาบ้างแล้วมีไหมครับ Perch นะครับ เจ เอส พี เอ เอส พี ครับ พี เอส พี ครับ สถานการณ์ลำบากแล้วนะครับอาจารย์เริ่มดมยาดมแล้วนะครับ ที่ว่ามาทั้งหมดนี่ไม่ใช้เลยสักตัวหนึ่งนะครับแต่ความหมายก็คือว่า L ตัว แอล เอ็ม เอส อย่าง Moodle เนี่ยพัฒนามาจากพวกนี้ครับแต่เป็น พี เอช พี นะครับตัว เอช ที เอ็ม แอล จะช่วยอาจารย์ในกรณีที่อาจารย์อยากจะเขียนสคริปต์เสริมเข้าไปในระบบมันจะช่วยนะครับแต่ถ้าถ้าพูดมาทั้งหมดไม่รู้จักสักตัวก็ไม่เป็นไรครับอาจารย์อาจารย์ใช้เมาส์คล่องใช่ไหมครับ โอเคแล้วครับ ฮะใช้ไม่คล่องอีกด้วยชีวิตจะลำบากแล้วนะครับอาจารย์ในยุคใหม่นะฮะพวกนี้คณะอบรมให้บางอย่างครับพวก Dreamweaver FrontPage อะไรประเภทนี้ฮะ นะโมอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ Net Object อ่า ยังไม่ได้อบรมเลยใช่ไหมครับดีแล้วครับอาจารย์ นะฮะเพราะว่าถ้าอาจารย์ใช้ระบบ e-learning เนี่ยพวกนี้ไม่จำเป็นเลย อ่าโชว์ให้ดูว่าอาจารย์โชคดีแล้วครับผมอบรมมาทุกตัวทุกโปรแกรมที่ว่ามาเลยชีวิตเศร้ามากเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะพอมาถึงตัวระบบ Moodle ปั๊บมันไม่ได้ใช้อะไรพวกที่อบรมมาเลยสักตัวเดียว มันง่ายที่สุดแล้วใช้เมาส์เป็นหลักครับอาจารย์ ครับกับความสามารถในการพิมพ์ระดับหกสิบคำต่อชั่วโมงของอาจารย์ นะครับนั้นอาจารย์ต้องใช้ความสามารถเรื่องการคลิกเมาส์กับการพิมพ์เป็นหลักนะครับนอกนั้นไม่มีอะไร นะฮะการอบรมในสองวันนี้นะครับ ออฟไลน์เนี่ยเช่นการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์อะไรเนี่ยจะไม่อบรมนะครับ เพราะอาจารย์ไม่ใช่ระดับแอดมินถ้าเป็นระดับแอดมินเนี่ยจะอบรมสามวันวันแรกเนี่ยจะให้ติดตั้งตัว Moodle ก่อนนะครับเซตค่าอะไรต่างๆก่อนแต่ของอาจารย์นี่ไม่ต้องอาจารย์ไปอบรมผู้ใช้ได้เลย